ลูกเกดนะคะ ก็มีส่วนผสมมากมายหลายอย่างนะคะ เรามาเริ่มดูอย่างแรกเลยนะคะว่าเราต้องมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เราต้องมีแป้งขนมปังค่ะ 4 ถ้วย แป้งเค้ก 1 ถ้วย ยีสต์ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ กับอีก 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย ครึ่งถ้วยกับอีก 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา นมผง 1/3 ถ้วย อบเชยป่น 1 ช้อนชา นมสด 1/4 ถ้วย น้ำเย็น 1 ถ้วย ไข่ไก่ 1 ฟอง เนยสดนะคะ 1/4 ถ้วย แล้วก็เนยขาวอีก 3 ช้อนโต๊ะ ค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือลูกเกด ลูกเกดที่เลือกใช้ในวันนี้นะคะ แตงเลือกใช้เป็นลูกเกดดำกับลูกเกดเหลืองปนกันนะคะ เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้รสชาติไม่เหมือนกัน ลูกเกดเหลืองจะออกรสเปรี้ยวมากกว่านิดนึงนะคะ เราจึงใช้2อย่างรวมกัน เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกในการทำขนมปังลูกเกดของเรานะคะ เราจะร่อนแป้ง2ชนิดรวมกันนะคะ ก็คือแป้งขนมปังแล้วก็แป้งเค้กนะคะ ร่อนรวมกัน1ครั้งค่ะ เพื่อป้องกันแป้งที่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ค่ะ ร่อนรวมกัน1ครั้งแล้วนะคะ สำหรับแป้งทั้ง2ชนิด ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ส่วนที่เป็นของแห้งที่เหลือนะคะ ปนลงไปค่ะ ก็ได้แก่ยีสต์นะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่นนะคะ นมผง แล้วก็ อบเชยค่ะ อบเชยป่น เพื่อช่วยเพิ่มกลิ่นนะคะ ให้หอมน่ารับประทานยิ่งขึ้น เราใช้พายนะคะ เคล้า ส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากับแป้งนิดนึง จากนั้นนะคะ เราจะใส่ส่วนของแห้งนี้ลงไปในเครื่องผสม โดยที่เครื่องผสมที่เราใช้นะคะ เราจะใช้หัวตีเป็นรูปตะขอค่ะ